สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สุขคนน้ำมือนี้มาย่างสถานีรถไฟเนาะพี่น้องเนาะ มาเดินเที่ยวสถานีรถไฟเนาะพี่น้องเนาะสิย่างเข้าตัวเมืองกันว่าเพิ่น ในตัวเมืองเพิ่นมีอีหยังแหน่เนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้เพิ่นว่ามีงานอยู่ในตัวเมืองว่าซั่นว่า ก็เลยพาพี่น้องย่างมาเบิ่ง ย่างข้างหน้านี่ก็สิเป็นรถก็สิเป็นสถานีรถไฟ สถานีรถไฟแวสเตอร์โรสเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็ย่างมาคนพี่เกียร์เพิ่น พาย่าง อันนี้สิเป็นโบสถ์บ้านตะข่อย โบสถ์ทางเข้าสถานีรถไฟเนาะพี่น้องเนาะ รถบัสก็เยอะแยะเลยพี่น้อง อันนี้ย่างในเมืองพี่น้อง เดินในเมือง ถ้าย่างในเมือง ถ้าย่างสถานีรถไฟ โอ้ก็ย่าง ต้านแดดต้านลมอีหลีเนาะพี่น้องเนาะ ย่างอย่างเดียวอุ้ยเบิ่งสี สีเสืออีนี่สีเสืออีนี่เจ้าเบิ่ง ย่างอยู่น้ำข่อย ตัวนั้นสีเสือเขา จัดบ่พี่น้อง จัดไหมจัดไหม ปิวเวอร์ปิวเวิร์นอยู่พี่น้อง เฮ้อเสียงหมา จูงหมากับพองชาวบ้านเฮาเลยเว้ย ตื่นเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็สิพาย่างเข้าไปในตัวเมือง อันนี้บรรยากาศบ้านเพิ่นเนาะพี่น้อง ไทย ย้อนแสง มันก็เลยสิเป็นบ่งามเนาะพี่น้องอันนี้รถไฟนะสถานีรถไฟ สถานีรถไฟ มันก็สิย่างเข้าตัวเมือง พาพี่น้องย่างออกกำลังกายไปสั่นละพี่น้องเราจะข้ามตรงไหนพี่เจี๊ยบ ข้ามตรงนี้เหรอ อ๋อไปโน่นอ่ะไป อ่ะป้ายป้ายเขียวแล้ว โอ้ เดี๋ยวออกกำลังกายบักหลายเลยเด้อพี่น้อง อันนี้คือสถานีรถไฟเนาะพี่น้องเนาะ ย่างไปทางพุ่นก็สิเป็นสวนเป็น park พุ่นเนาะ park สวยๆ เขียวยังยาย ยังไม่เขียวเนาะ อันนี้สถานีรถไฟพี่น้อง เออ ตอนนี้เขาก็สิพาข้ามทางมาไล่เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวก็สิซูมเบิ่งเด็กน้อยให้เบิ่ง ทางเขาในเมืองพี่น้อง หัวเขียวมาเลยพี่เจี๊ยบมัน แมลงวันหัวเขียวเจ้าเห็นยังน่ะ เฮ้อ แมลงวันหัวเขียวมาเลย โอ้นี่ไงโบสถ์ถ่ายโบสถ์ก่อนเว้ย นี่ไปขามข้างแล้วพี่น้องเว้ยหัวเขียวลืมเลย <laughs> หัวเขียวลืมเลยแมลงวันหัวเขียว <laughs> อ้านี่โบสถ์บ้านนี้พี่น้อง เดี๋ยวถ่ายโบสถ์ก่อนแป๊บหนึ่ง <laughs> ถ่ายรูปโบสถ์ดอกไม้สวยๆ อันนี้ก็สิพายางเขาใน park เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ สนามหญ้า park เพิ่นก็สวยสวยพี่น้องบรรยากาศสุดยอดเลย นี่บรรยากาศสวยยอดเลยพี่น้องถามมาจากสถานีรถไฟอันนี้ก็ บรรยากาศสวยงามพี่น้อง ถ่ายให้เบิ่งอันนี้บอกนี้สิมาแก้ผ้ายังอยู่นี่ โอ้ ก็มีหลายๆอย่างเนาะพี่น้อง <laughs> พ่อใหญ่นั่นก็จูงหมา เฮ้ย พ่อใหญ่นั่นก็จูงหมาก็เลี้ยวเบิ่งข่อยว่าอีนี่มันถ่ายหยังอีกล่ะ พี่น้องสวยบ่ พวกเจ้าเบิ่งว่าสวยบ่ เป็ดก็ลอยน้ำเป็ดก็บ่ย้านคนเลยพี่น้อง เป็ดก็ขึ้นมาลอยน้ำมันไม่กลัวคนเลยเนาะเห็นปะ เป็ดลอยน้ำล้อๆลองๆอยู่ มันไม่กลัวคนเลย เป็ดสาธารณะพี่น้อง อ่ะย่าง เข้าในเมือง ปุ่นเขาเจ้าก็สิมานอนแกะผ้าอาบแดดมันบ่มีแดดแอบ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 มาหาข่อยแล้ว อ่ามาหาข่อยเด้อไข่ต้มเจ้าเด้ ไข่ต้มเจ้าเด้หันไปหาพี่เจี๊ยบแล้วบัดนี้ เอ๊ะ บ่มีญาติเลยเนาะไม่กลัวคนเลยเรียกมันดิ มันนึกว่าให้อาหารนะ ฮะ
มันจะเอาอาหาร
เออ มันนึกว่าจะได้อาหารไม่มีอะไรให้กินหรอกลูกไป ไม่มีอะไรให้กินนะคะ เออแอบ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 มันเห็นคนมาได้พี่น้อง มันอยากอาหารเนาะพี่น้องเนาะ นี่ บรรยากาศ โอ้สูจะแม่นสู มักกันคักเนาะอันนี้เพิ่นมาขายหยังนี่ พ่อใหญ่นี่เรามาขายหยังบ่นี่ เออเราวาดรูปมาขายพี่น้อง อู้ยเบิ่งรูปอีหยังนี่ ย่อยโยดโยดอยู่พุ่นแก้ผ้าอยู่พุ่นก็มีพี่น้อง บรรยากาศสุดยอดเลยพวกผู้เฒ่าสองคนนี่ เฒ่าสองคนสวนดอกไม้ สวนดอกไม้คันเห็นยังเราเฝ้า ถ่ายโหลดพี่น้อง อ่ะพี่เจี๊ยบหันหน้ามาสิ หันหน้ามาสิเออถ่ายรูปสวยๆให้พี่เจี๊ยบหน่อยถ่ายละ ถ่ายรูปสวยๆเบิ่งหยัง นมฟัดปวงเลงปวงเลงไปแล้วพี่น้อง นี่ในเมืองเขาเจ้ามีงานหยังบุพี่เจี๊ยบเราชวนมา ชวนมาเดินในเมืองเพิ่นว่า เพิ่นก็บ่ฮู้ในเมืองเพิ่นมีหยังเนาะพี่น้องเนาะย่างไปนำกัน โอ้แต่ละคน พี่น้อง อันนี้เริ่มเข้าตัวเมืองแล้วพี่น้อง ดอกไม้สวยๆ เห็นบ่ สวยงามพี่น้องดอกไม้ฝั่งพุ่นก็สวย พายางเข้าในตัวเมืองแล้วพี่น้อง อันนี้เราเข้ามาในตัวเมืองเป็นวันอาทิตย์เนาะพี่น้องก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นมีงานอยู่ไส ย่างเข้าไปข้างหน้าเฮาก็สิเป็นร้าน บ่แม่นร้านไทยเด้อพี่น้องร้านแขก จะเป็นร้าน แต่ว่าเพิ่นก็สิมีผักที่ว่าเราต้องการอยู่ผัก ไอ้ต้นหอมผักชีเฮ้อไอ้ หัวกะหล่ำจั่งซั้นพี่น้องต้นหอมผักชีหัวกะหล่ำเนาะพี่น้องเนาะจะใส่ เพิ่นก็สิมีอาหาร ผักจั่งซี้ล่ะพี่น้องเราก็เอามาดัดแปลงเป็นของไทยได้เนาะ นี่ นี่ร้านเพิ่น มีเนื้อมีหมูเราก็ไปเฮ็ดเป็นอาหารไทยได้พี่น้อง ย่างในเมืองวันอาทิตย์คนก็สิเงียบแน่เนาะ ก็พาพี่น้องย่างเบิ่ง บัดนี้เขาเจ้าย่างไวไวเลยพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นร้านขนม ฮะ อ๋อ มันค่อยขึ้นไปเนาะพี่เจี๊ยบ อันนี้ก็สิเป็นห้างบ้านตุกข่อยเด้อพี่น้องห้างบ้านนี่ล่ะ อันนี้เป็นห้าง แต่ว่าวันอาทิตย์อาจเขาสิเปิดเป็นบางหม่อง แมคโดนัลด์ก็ปิดไปแล้ว ในตัวเมืองโอ้ จักอีหยังดอกพี่น้อง ก็พาพี่น้องย่างเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะในตัวเมืองว่าเป็นจั่งใด คนคือเป็นสิ่งเงียบๆ คนเป็นสิ่งเงียบๆพี่น้อง อ่ามันพวกผู้สาว รถในตัวเมืองเลยเด้อพี่น้องแต่ว่าคนคือเป็นสิ่งเงียบๆ เงียบมากเลย คนทางคนก็เงียบ เพราะว่าบ้านอันนี้ใส่เสื้อผ้าสดใส สีสวย พี่เจี๊ยบยืนถ่ายรูปสิ อ่า อันหนึ่งสองสามสวยค่ะไป ก็สิพาย่างเบิ่งว่ามีหยังแหน่ในเมือง ร้านค้าเขาก็สิปิดหมดเด้ ร้านเขาบ่เปิดเด้ โฮเอ็มโฮเอิมก็ปิดหมดพี่น้อง วันอาทิตย์เขาสิบ่ขายบ่เปิดหยังเลยเด้ พาย่าง เงียบพี่น้องทางหลังข่อยก็ ทางหลังข่อยก็จะเงียบ เพิ่นพ่อใหญ่นี่เราหาเก็บขวด เราหาเก็บขวดผู้นั้นเก็บออกผู้นี้เก็บเข้าเนาะพี่น้องเนาะแต่กี้ข่อยก็เก็บคือกันกับเพิ่นล่ะ แต่ก่อนข่อยก็เก็บขวดคือเพิ่นล่ะพี่พี่น้อง อาชีพเก่า อาชีพเก่าเนาะพี่น้องเนาะ อาชีพเก่า มันก็สิเขาเจ้าก็สิถิ่มในขยะจั่งซี้ล่ะพี่น้องขยะจั่งซี้ล่ะ ก็ย่างเก็บขวดมันก็มีราคาพี่น้อง ขวดมันขายได้ดูข้างหลังเรา แต่ว่าแดด แดดเราก็ย่างไปทางพี่พี่น้อง แต่ว่าแดดก็งามเด้อพี่น้องว่ะ เขาเจ้าเฮ็ด แดดก็สวย เห็นบ่ แดดก็ดอกไม้ แดดก็ดอกไม้สวย ก็อยากให้พี่น้องได้เบิ่งนำเนาะสวย สวยแล้ว อันนี้ อันนี้ผักนี่กินได้เลยเนาะพี่เจี๊ยบ
อืม
อันนี้ผักไปกินกับสลัดได้ ดอกไม้เนาะพี่น้องอะ ดอกไม้สวยๆ เป็นร้านอาหาร ไม่ค่อยมีอะไรเปิดหรอก เพราะว่ามันเป็นวันอาทิตย์ กับพากันย่าง เดินในเมือง พาย่าง หม้องใดก็เงียบพี่น้อง หม้องใดก็เงียบหมด เงียบมิดอิงติ่งเลยในเมือง ทางหน้าเพิ่นก็ สวยเด้อพี่น้องมีแต่ดอกไม้สวยๆเมืองเพิ่น สะอาดร่มรื่นเนาะพี่น้องเนาะ แต่ข่อยก็อยากให้พี่น้องเบิ่งโอ่งใหญ่พี่น้อง นี่โอ่งใหญ่ โอ่งใหญ่เดินชมบรรยากาศ อันนี้โบสถ์สวยๆพี่น้อง โบสถ์สวย ซูมไปเบิ่ง เออ พายางไปเบิ่งพี่น้อง อันนี้ตรงนี้ก็ดอกไม้สวย สวยพี่น้องหม่องเด็กน้อยมาเล่น เห็นบ่ ไปทางไหนยาย ไปทางไหน อ่ะ ไป เดิน เดินหลังเล่นน้ำ ตรงไหน
ตรงนั้นน่ะที่เขาวาดแต่มันไปแล้วอ่ะ
อ๋อ ไปแล้ว ไป เราเดินต่อ อันนี้ผู้คนก็มานั่งเที่ยวร้านอาหารเนาะพี่น้องวันอาทิตย์เขาเจ้าก็พาลูกพาเต้าออกมาย่างหากิน เจ้าก็พาลูกพาเต้าออกมาย่างหากินกับข้าวเนาะพี่น้องเนาะ กับข้าวสวยๆ คนก็เปิดเป็นบางอันละห่าง